รถ อันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างทำจากเสื้อนักเรียน นะครับ ก็จะเป็น ที่กั้นนี่ก็คนขับอยู่ข้างหน้านะ ตอนนั้นก็เรากั้นอย่างนี้เพราะเราไม่อยากให้แอร์มันมาเอ้ย อันนี้ก็เป็น ผ้าม่านกั้นอีกนะคะ นี่มองโอ้ฝนตกครับ นี่ก็จะเป็น ห้องของเล่น กับห้องนั่งเล่น มันก็จะเป็นห้องนอน นะคะ ห้องนอนไว้ตรงนี้นะคะ มันก็จะเป็นห้องนอนเอา นี่ก็จะเป็นที่ตั้งของ นะคะ แล้วตรงนี้ ตรงที่อันนี้มันเป็นที่เบาะนั่งนะ มันพับเก็บได้อะรถใครเป็นมั่ง นี่เราก็ชอบนะ เราก็ขึ้นไปนั่ง อันนี้ก็ขอจบการรีวิวแค่นี้นะ ดูจากสภาพอากาศ ฝนตกหนักมาก แต่เห็นไหม เห็นกันไหม ได้ยินไหม บ๊ายบาย